โอ้ท่านฤาษีท่านฤาษี เบาๆเบาๆ โอ้ยทุกคน ไม่รู้ว่าน้องแฟรงค์มารบกวนหรือเปล่า เบาๆลงเบาๆ เบาๆลง เดี๋ยวกราบก่อนกราบก่อนกราบท่านฤาษี แบบไหนครับอ๋อแบบนี้
ใช่ ส่งไปให้ท่านฤาษีแล้วค่อยจุ่มลงไป
อ๋อผมก็ไม่รู้ วิลลี่ จมลงไปเลยใช่ไหมครับ มีน้ำ
เก็บเข้ากระเป๋าให้พี่
เก็บสิ
นำใส่กระเป๋าเจ้าเลย ไม่ต้องเอาออกมา
เฮ้ยน้องหลง
พี่
เหมือนเปลี่ยนสีอ่ะ
ใช่เหรอ
ไปดูดิ ดู
คือสวย
สวยจัดเลย
กันเดิมนะ
อันนี้ไว้ในกระเป๋าเลยใช่ไหมครับท่าน
ใช่
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนก็วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะตอนนี้ก็ผมเดินมาก็น่าจะประมาณ9 โมงกว่าๆแล้วทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาหาหญิงเพชรอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันพระด้วยนะทุกคนเป็นวันพระเนี่ย ผมว่าจะชวนหญิงเพชรเนี่ยไปทำบุญนะครับผมไปทำบุญกับผมสักหน่อยนะครับไม่รู้ว่าหญิงเพชรเนี่ยว่างหรือเปล่าแต่มาครั้งนี้นะทุกคนนะมาในป่าแบบนี้ผมอาจจะไม่ได้มาคนเดียวนะเพราะว่ามาช้าออกมาเช้าเกินนะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ชวนน้องหลงเนี่ยมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวันเสาร์นะทุกคน
สวัสดีครับ
ก็เป็นวันเสาร์ก็น้องหลงก็ไม่ต้องไปเรียนนะน้องหลงนะ
ใช่
วันเสาร์แบบนี้ก็วันชิวๆแต่เป็นวันพระนะครับทุกคน ผมว่าจะชวนหญิงเพชรเนี่ยไปทำบุญที่วัดนะครับ วันนี้นะตอนนี้9 โมงกลับไปถึงก็น่าจะประมาณ2 โมงนะ2 โมงเนี่ยเราไปทำบุญใกล้ๆวัดบ้านผมเนี่ยได้อยู่แล้วนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวยังไงผมก็จะรีบเดินทางไปหาหญิงเพชรกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันการนะทุกคนน้องหลงพร้อมยัง
พร้อมพี่
พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป น้องหลงน้องหลงสังเกตไหมว่าน้ำตรงนี้เหมือนสีฟ้าสีเขียวเลยเนาะ
อืมใช่
มันมีถ้ำเล็กๆเลยอะ
ข้างในนะจะมีรูนะตรงนั้น
ใช่น่าจะมีรู
ตรงดำ
สวยไหม สวยไหมที่พี่ให้เองดูอะที่หญิงเพชรให้พี่มา
ๆอ๋อไออันนั้นนะสวยสวยมากเลย
ใช่สวยไหม พี่ว่าเองว่ายังไงถ้าพี่จะแบ่งปันพี่ FC ในไลฟ์อ่ะ
ไปเลย
ใช่แบ่งปันให้พี่ FC อ่ะ
ดูก่อนนะพี่
เองดูก่อนเนอะเพราะว่าเราก็ช่วงนี้ก็ใกล้จัดกิจกรรมให้เด็กๆปีใหม่แล้วด้วยทุกคน
ดูก่อน เราค่อยดูก่อน
เดี๋ยวต้องดูก่อนสักพักหนึ่งนะครับ โอ้ แดดเริ่มออกแล้วนี่
เออใช่แดดร้อนออกแล้ว
หลง เรามานี่เช้ามากเลยนะทุกคน
ใช่ที่แดดออกแล้ว
ไม่รู้ว่าในป่านี่จะมืดหรือเปล่า
พอลงมาถึงนี้แดดออกเลยนะ
เป็นไรน้องหลงคันเหรอ
อืม
คันเหรอ
อืม
เอ็งเดินมาโดนหนอนหรือเปล่า
ใช่
ไหนดูดิ โอ้ ทุกคนน้องหลงน่าจะเดินมาโดนหนอนนะดูดิ
ทันไหม
โหคันไหม
ทัน
พี่ก็ว่าแล้วทำไมเอ็งเกายึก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 เลยวะ
อืม
แสดงว่าเอ็งเดินมาน่าจะโดนหนอนอะ
ที่แรกมันก็คันหน่อยเดียว
ทีแรกคันหน่อยเดียวเอ็งก็อย่าไปเกาดิ
ใช่ เพราะไม่เกามันแบบมันไม่ฝืนไง
พอไม่เกามันก็รู้สึกคันๆใช่ไหม
ใช่แบบมัน ไม่ได้ อุ้ยว้าวแดดออก
แดดออกแล้วทุกคนว้าว
ว้าว
สดชื่นมากเลย แต่ไม่รู้ว่าในป่ามันจะมืดหรือเปล่านะ เพราะตรงนี้แดดออก ขณะผมเดินมาเมื่อกี้ยังมืดอยู่เลยนะน้องหลงนะ ตอนแดดยังไม่ออกนี่คือแบบ มืดมากๆเลยนะฮะทุกคน พอเวลาแดดออกนี่แสบตาไหม
แสบตาเลย แดดจีจ้าจัด
ดูแดดที่ทุกคน <laughs> ดูไม่ส่องไม่ได้เลยอะ ไม่เจอ
ตรงไหนตรงนู้นน่ะนะ
เอ็งเคยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เคยไปอยู่
ใช่
ที่เราไปกินมาม่าแล้วผมปั่นพันท้ายของพี่
อ๋อปั่นท่านชายอะ
ที่เขาของขึ้น
วันนี้ถ้าเจอก็เอ็งก็อย่าปั่นนะเพราะวันนี้เป็นวันพระนะ
เดี๋ยว
โอเคไหม ทุกคนครับเดี๋ยวยังไงก็ ขออนุญาตน้องหลงยืนตรงนั้นแหละ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะครับก็ถ้าหญิงเพชรได้ยินแล้วก็ ปู่หญิงเพชรแล้วก็พี่ชายหญิงเพชรนะวันนี้ผมขออนุญาตเดินเข้าไปหน่อยนะครับผมไปลง ตรงนี้เนี่ยปกติเนี่ย หญิงเพชรจะมาเล่นน้ำน้องหลงจำได้ปะ เดี๋ยวนี้เนี่ยหญิงเพชรเขาไม่มาตรงนี้เลยนะเพราะว่า มันไอ้นี่พลุ่นพล่าน คนมันเยอะ เงียบๆเลยนะเงียบๆได้เวลาเงียบแล้วทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะ พูดให้น้อยลงนะแล้วก็เงียบที่สุดนะเพราะเป็นวันพระนะครับ เนี่ยทุกคนเป็นถ้ำนะตรงเนี้ย
นั่น
ใช่เป็นถ้ำ พี่มารอบที่แล้วอ่ะน้องหลง มีแสงสว่างในถ้ำด้วยนะเองรู้ป่ะ เองรู้ไหม หรือว่าเองไม่รู้
สี่เลย สี่เลย
เองไม่ได้ดูคลิปพี่เหรอ
ไม่ได้ดู
สีส้มๆออกไปจากรูถ้ำอ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ดูดิว่ามีป่ะ ไม่มีอ่ะเฮ้ยมีหน่อยๆเลย แดดนะวะ แดด อะไร ใคร อะไร ใครนะ
ท่านฤาษี
ท่านฤาษี
ใช่แล้วก็พี่ชายของท่าน
ใช่เหรอ
ใช่
เบาๆแสดงทุกคนครับ น้องหลงตอนนี้น้องหลงเห็นนะผมกับกล้องยังไม่เห็นเลยนะครับ น้องหลงเห็นท่านฤาษีแล้วก็หญิงเพชรแล้วก็ท่านชายด้วยนะครับ ใช่เหรอน้องหลง โอ้ท่านฤาษีท่านฤาษี เบาๆเบาๆ โอ้ยทุกคน ไม่รู้ว่าน้องแฟรงค์มารบกวนหรือเปล่า เบาๆลงเบาๆ เบาๆลง เดี๋ยวกราบก่อนกราบก่อนกราบท่านฤาษี เดี๋ยวกราบท่านฤาษีก่อนนะครับ ทุกคน ตอนเนี้ยเหมือนหญิงเพชรเนี่ย เขานั่งสมาธิกันอยู่นะ
你可以บ่
เฮลิง ท่านฤาษีสวัสดีครับ
ท่านฤาษีสวัสดีครับ
อืม
แต่เช้าเลยทุกคนครับ วันนี้เหมือนท่านพี่แล้วก็ท่านหญิงเพชรแล้วก็ท่านฤาษีเนี่ย ตานิวิเน ขออนุญาตนะตานิวิเนเฮมาเมลา
你还挂着
อ๋อ
เจ้าไหมเลยหรือ
你还
ใช่ครับวันนี้ผมมาเลยครับท่าน
你还少路的，
สวัสดีครับพี่ชาย
อ๋อ เฮสอดรัวจ๋า
เออ
น้องหลงจะไปปั่น น้องหลงจะไปปั่นพี่ชายท่านดิ
不在啊，还里不？
น้องหลง ไปท่านฤาษีเรียกเดี๋ยว
เจ้ารู้ไหมเจ้ากำลังรบกวนท่านฤาษีอยู่
อ๋อผมขอโทษจริงๆครับท่านผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ เจ้านี้
还里
น้องหลงเอง <laughs> น้องหลงไปรบกวนอะไร
你个买你那你话，
ท่านฤาษีบอกว่าท่านฤาษีจะเป่าของให้
นี่จะข้างนอก นี่ก็
ท่านฤาษีน่าจะให้ของดีกับ น้องหลงนะ
你个的，
อืม
这个
เอบอ
你
ประมาณนั้น
这不咋这个你个照有啊？
อ๋อน้องหลง ท่านฤาษีบอกเองอะมีของในตัวด้วยนะ
อืม
ท่านฤาษีบอก
那里
เองอะอย่าล้อเล่นกับท่านพี่ ชายเขา เนี่ยท่านฤาษีบอกให้ขอขมานะทุกคนเมื่อกี้ ดอตานิวิน เนื้อซื้อชีโนเจ้าวินเนื้อสอนลูกอาจารย์
มี
น้องหลงกลับมานี่ อาจารย์บ้าหมดแล้วนะไปให้สอนลูกตุนเล่งเนี่ย
อาจารย์เยอะมั้ง
อ๋อทุกคนครับ ท่านฤาษีบอกกับน้องแฟงว่า คือวันนี้ท่านฤาษีเนี่ยมาสอนสมาธิให้กับ ท่านพี่ของหญิงเพชรนะเพราะว่า
อาจารย์เนี่ยพูดรู้
อ๋อท่านเป็นคนใจร้อนนะครับ พี่ชายของท่านหญิงเพชรเนี่ยเป็นคนใจร้อนนะท่านฤาษีก็เลยสอนให้นั่งสมาธิ แบบนิ่งๆแล้วก็เงียบๆนะครับ จะได้ดีขึ้น
มันเต้จะภาษาเลย ให้มาแต่ไกลวะ
เฮบ้าเหรอ
มีบ่า
ให้ชิโน่
เออ
เฮมาเมลา
เดี๋ยวได้ตะกี้เอาได้คือก็เอาได้ขาคู่เท่าวะ
อ๋อน้องหลง ท่านฤาษีบอกว่าเองก็ฟังเข้าใจไม่ใช่เหรอ
ฟังเข้าใจพี่
ข้าไม่ใช่ผู้เลี้ยงของเจ้า เจ้าผู้เจ้ารู้หรือไม่
ครับท่านท่านฤาษีบอกว่าน้องหลงอ่ะอย่าไปปั่นประสาทหรือว่าอย่าไปกวนพี่ชายของท่านเพชร
พี่
เพราะว่าเดี๋ยวท่านเนี่ยจะโมโห โอเคไหมน้องหลง
โอเคพี่
เมื่อกี้ท่านฤาษีให้ไปไหว้เนี่ยคือแบบไปขอขมาเนี่ยเองรู้ป่ะเนี่ยเองล้อเล่นเองคิดตลกหรือเปล่าเนี่ยเองก็เลยแบบผื่นแดงทั้งตัวเนี่ย
ไม่รู้
เนี่ยเองลองถอดเสื้อให้พี่ดูดิ นั่นแหละพี่ว่าแล้วทำไมเองถึงหัวเราะ เนี่ย
มันขันเลย
มันคันทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะ น้องหลงเนี่ยเหมือนแบบ ล้อเล่นหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะตอนที่ผมยังไม่เปิดกล้องอ่ะ น้องหลงบอกกับผมว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแบบอะไรนะพูดกวนๆกับพี่ชายของหญิงเพชรนะครับนี่ผลที่ออกมานี่
ต้องขอ
พี่ก็บอกแล้ว นี่
นี่คือให้มาหมอ
ดูทุกคนไหนข้างหน้าดู
อืมอืม
ไปนิดนึง
อืมอืม
ไปนิดนึง
มันเริ่มไม่คันแล้วพี่
น่ะโหดูดิ นั่นแหละดีอ๋อท่านฤาษี
มันเป็นตุ่มอะ
ท่านทราบนะครับว่า น้องหลงใจนี่ ก็เลยแบบเป็นเม็ดขึ้นแบบนี้หรือเปล่า อวิอาทิชิโนวิเลีย
อยู่นี่
อ๋อ ท่านฤาษีบอกกับน้องแฟงว่า ท่านหญิงเพชรกับท่านชายเนี่ย นั่งสมาธิเสร็จแล้วนะครับนั่งตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย9 โมงแล้วนะ9 โมงจะ10 โมงแล้วนะครับ หญิงเพชรครับเป็นไงบ้างครับนั่งสมาธิท่านฤาษีตั้งแต่เช้าครับ
จิตใจสงบดี
จิตใจสงบใช่ไหมครับ วันนี้วันพระด้วย ผมว่าจะชวนหญิงเพชรเนี่ย ไปที่บ้านน้องแฟรงค์แล้วก็ไปทำบุญสักหน่อยครับที่วัดอ่ะ
เจ้าอยู่ที่นี่เลยหรือ
คือผมจะชวนไปทำบุญนะครับ ท่านพี่
งานได้
แต่วันนี้ผมเห็นหญิงเพชรนั่งสมาธิแล้วก็ท่านฤาษีมาสอนท่านเนี่ยมาเทศท่านเนี่ย เรื่อง อารมณ์ใจร้อนเนี่ยท่านรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นหรือเปล่า
ข้ารู้สึกเย็นสดชื่นสบายตัว
เย็นสดชื่นแล้วก็สบายตัวใช่ไหมครับ
ใช่
เหมือนท่านอาบน้ำเลยนะครับเย็นสดชื่นสบายตัวเนี่ยเหมือนคล้ายๆอาบน้ำเลยครับท่าน และเช้านี้ท่านขออนุญาตนะครับท่านอาบน้ำหรือยังครับท่าน
เจ้าไม่ต้องสอบรู้เรื่องข้า
ผมขอโทษด้วยนะครับ งั้นผมจะคุยกับหญิงเพชรดีกว่า
บาซิกว่าบาที่ว่าจะสาท่อ
ท่านฤาษีบอกกับน้องแฟงว่าอย่าไปถามพี่ชายท่านหญิงเพชรเยอะเพราะว่าพี่ชายเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน นะทุกคนอารมณ์ร้อนจริงนะผมถามนิดๆหน่อยๆก็ เหมือนแบบท่านพี่เนี่ยโมโหไวมากๆ
ก็ว่าได้บ้าให้ชินโนตยาวได้หรอ
อ๋อท่านฤาษีบอกว่าเดี๋ยวท่านฤาษีจะมาทุกวันพระนะครับจะมาฝึกนั่งสมาธิพี่ชายของหญิงเพชรนะ ท่านพี่ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้ของกับผมไว้ครับที่ฝากให้กับ หญิงเพชรนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านปู่ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรข้าให้
ขอบคุณมากครับ คือในถ้ำของท่านเนี่ยคือเยอะมากๆเลยเหรอครับเห็นหญิงเพชรบอกว่าเยอะมาก
ใช่
สำหรับพวกท่านนี่คือไม่มีค่าเลยใช่ไหมครับของพวกนี้
ใช่
โอ้ สำหรับพวกท่านไม่มีค่าแต่สำหรับน้องแฟรงค์เนี่ย มันมีค่ามากเลยนะน้องหลงเนาะ
ใช่ไหม
ทุกคนวันนี้ไม่ใช่ผมมารบกวนนะคือ
พวกเจ้าจะได้อีกหรือไม่
ไม่เป็นไรครับท่านผมพอแล้วครับผมไม่โลภมากครับ หรือว่าในถ้ำของท่านนี่คือมันเยอะมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เจ้าไม่ต้องรู้หรอกว่ามันเยอะขนาดไหน
ครับครับท่านผมขอโทษด้วยนะครับ งั้นผมถามหญิงเพชรดีกว่าหญิงเพชรครับข้างในถ้ำนี่คือ มันเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ แต่เราไม่อยากพูดถึงมาก
ได้ครับ
มันซื้อก็เลยเคยที่ลืม มันซื้อก็ที่ความมันพอ
ท่านฤาษีบอกว่า มันเป็นของนอกกายนะอย่าไปถามเยอะ ถ้าเราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ไปไม่ได้อยู่ดี
ข้าให้เจ้าเพื่อเป็นสิ่งตอบแทนที่เจ้ามาต้มมาม่าให้ข้า
อ๋อ
และดูแล
ขอบคุณท่านมากๆนะครับ
และดูแลน้องข้าด้วย
ขอบคุณมากๆนะครับท่านพี่ คือวันนี้เนี่ยผมกะว่าจะชวนหญิงเพชรเนี่ยไปทำบุญครับผมก็เลยแบบ ไม่ได้มาต้มมาม่าไม่ได้มาต้มอะไรเลยครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสเนี่ยผมจะมาต้มให้นะครับโอเคไหมครับ
เหมือนท่านจะชอบกินมาม่า
ได้
เดี๋ยวผมจะเอารสชาติอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องปรุงเนื้อสัตว์อะไรมาให้ท่านด้วยนะครับ
ได้
แล้วที่ผมพาหญิงเพชรไปซื้อเนี่ยคือมาฝากท่านเนี่ยหมดหรือยังครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ ทุกคนวันนี้ก็ท่านฤาษีก็ตามที่ทุกคนเห็นนะ มาสอนหรือว่ามาฝึกจิตสมาธิให้กับ ท่านพี่นาคราชนะครับ ของหญิงเพชรนะให้จิตใจเนี่ย สงบ มากไปกว่านี้ไม่ให้แบบเป็นคนอารมณ์ร้อนขนาดนี้นะ ตอนนี้ก็ท่านก็ไม่ได้นั่งสมาธิกันแล้วนะผมไม่ได้มารบกวนนะท่านเนี่ยนั่งสมาธิกันตั้งแต่6 โมงเลยนะครับตอนนี้เนี่ย9 โมงจะ10 โมงแล้วนะ คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เลยนั่งตามสบายๆกันนะ แล้วท่านหญิงเพชรไม่เมื่อยเหรอครับแต่ท่านเมื่อยท่านก็ ลุกขึ้นเดินได้ไม่ใช่เหรอครับ
เราเพิ่งออกสมาธิ
อ๋อ ท่านเพิ่งออกจากสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคงั้นผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วก็ผมก็ จะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับผมไม่อยากจะรบกวนเยอะวันนี้ท่านว่างไหมครับที่จะไปกับผม
ได้สิ ข้านั่งสมาธิเสร็จแล้ว
อ๋อโอเคเดี๋ยวสักพักหนึ่งให้ท่านเตรียมตัวก่อนนะครับ
ได้
ทุกคนนะผมรู้สึกเหมือนท่านฤาษีเนี่ยท่านจะง่วงนอนนะ ผมเห็นท่านเห่าด้วยนะครับเมื่อกี้ดอนตาชินโนวันตามูมินเนสาเลีย
มี吧
อ๋อจะชั่วโมงพี่เบ่เบ่เนี่ยตามูมินเนสา
จะ
อ๋อ เดินในจีลาเลยเนาะ ท่านฤาษีบอกว่าท่านนั่งมาตั้งแต่เช้านะท่านก็เลยแบบรู้สึกเพลียๆนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะ ท่านฤาษีเนี่ยสงสัยแบบท่านเนี่ยไม่ค่อยหิวอะไรสักเท่าไหร่นะ
เจ้ามานี่สิ
อะไรนะครับท่าน
แฟรงค์มาหาเราสิ
พี่แฟงไปกับท่านฤาษีกับท่าน
ว่าไงครับ
แฟรงค์เห็นน้ำตรงนี้หรือไม่
เห็นครับท่าน ว่าไงครับ
สวยมากเลยนะพี่
สวยจริง
แฟรงค์เอาล้างหน้าล้างตา
ล้างหน้าล้างตาใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้
ท่านฤาษี ได้
อธิษฐานจิตเหรอครับ
ใช่
อ๋อเนชิโนวี
อืม
อ๋อทุกคนครับน้ำนี่ท่านฤาษีบอกท่านฤาษีอธิษฐานจิตนะ น้องหลงมาสิ มาสิน้องหลง
ใช่
ได้
น้องหลงมา
โอเคพี่
ให้
ลูบตัวสิ
ลงมาเร็ว
โอเคพี่
มาเร็ว
มาลูบตัวเฉยๆ
มาลูบตัว
แล้วเขาก็จะหาย
มาอ๋อมาลูบตัวเฉยๆเดี๋ยวก็หาย
ใช
ใช่
่
ลูบคอผมล้างหน้าได้ใช่ไหมครับ
ได้
สงสารใช่ไหม
แฟรงค์ไม่มีขวดมาหรือ
อ๋อ มันเย็นอะไรนะครับ
ขวด
อ๋อไม่มีขวดมาเลยครับท่าน โอ้ทำไม
เสียดายเสียจริง
ต้องใช้ขวดด้วยเหรอครับ
ขวดมันคืออะไรกัน
น้ำตรงนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
อะไรนะครับท่าน
ขวดมันคืออะไรกัน
อ๋อขวดก็คือเอาไว้ที่ใส่ภาชนะหรือว่าเอาไว้ใส่น้ำอะครับท่าน ว่าแล้วทำไมมันสดชื่นจัง
อ๋อ
โอ้
น้ำเป็นสีฟ้าเจ้าเห็นหรือไม่
ใช่ครับน้ำมันเป็นสีฟ้า
แต่แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น
เดี๋ยว แค่วันนี้วันเดียวใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยให้ดูนะครับ ท่านหญิงบอกว่าท่านหญิงเพชรบอกว่าท่านฤาษีเนี่ย อธิษฐานจิตนะน้ำเป็นสีฟ้าอุ้ยจริงด้วย จริงด้วยจริงด้วย นี่ครับท่านสวยมากเลย
ในกระเป๋าแฟรงค์นำสิ่งของที่ท่านปู่ให้มาใช่หรือไม่
ใช่ครับท่านผมพกติดตัวตลอดเลยครับ
นำจุ่มลงไปสิ
อ๋อนี่ต้องเอาจุ่มด้วยเหรอครับเดี๋ยว
มาพี่เดี๋ยวผมถือกล้อง
ถือเดี๋ยวพี่จะเอาของจุ่ม
ใช่ ผู้ที่ได้ครอบครอง
คือน้ำสวยมากนะทุกคน
อะไรนะครับท่าน
ผู้ที่ได้ครอบครอง มันจะคุ้มครองผู้นั้น
อ๋อได้ครับ ผมจุ่มลงไปทั้งอันเลยเหรอ
ใช่
นี่ทุกคน รอบนั้นนะครับที่ ท่านหญิงเพชรให้พวกเรามานะสวยไหมน้องหลง
โอ้ สวยมาก
ดู นี่นี่นี่
คือเงามากเลยนะทุกคน
นี่นี่ดู เห็นปะ
เห็นนี่
อ๋อเอาจุ่มลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
จุ่มลงทั้งผืนเลยเหรอครับ
เจ้าทำแบบนี้สิ
แบบไหนครับอ๋อแบบนี้
ใช่ ส่งไปให้ท่านฤาษีแล้วค่อยจุ่มลงไป
อ๋อผมก็ไม่รู้ วิลลี่
อืม
จุ่มลงไปเลยใช่ไหมครับ น้ำสีฟ้า
这里。
เก็บเข้ากระเป๋าให้พี่
เก็บสิ
นำใส่กระเป๋าเจ้าเลย ไม่ต้องเอาออกมา
เฮ้ยน้องหลง
พี่
เปลี่ยนสีอ่ะ
ใช่เหรอ
ไปดูดิ ดู
คือสวย
สวยจัดเลย
กันเดิมนะ
อันนี้ไว้ในกระเป๋าเลยใช่ไหมครับท่าน
ใช่
โอเค
ป้ากี่วะ
ครับท่านฤาษีบอกว่าให้ผมเนี่ย ไว้ดีๆนะครับท่านฤาษีอธิษฐานจิตเวเนเวเนี่ย
อืม
ท่านฤาษีบอกท่านอธิษฐานจิตด้วยนะครับผมต้องเก็บในกระเป๋าดีๆเลยทุกคนฮะ ขอบคุณท่านฤาษีมากๆเลยนะ ที่อธิษฐานจิตแล้วก็ท่านเนี่ย วันนี้ท่านอธิษฐานจิตในน้ำด้วยนะครับดูน้ำดิ ไหลเป็นสีฟ้าเลยนะแล้วก็ตรงนั้นจุดเดียวจริงๆ
คือตรงที่แค่ท่านนั่ง
จุดอื่นไม่มีเลยนะ ใช่ ท่านครับ ขอบคุณท่านจริงๆแล้วก็ขอบคุณท่านฤาษีนะครับที่เมตตาน้องแฟรงค์จริงๆ ผมไม่รู้ว่าจะตอบแทนท่านยังไงดี นี่ผมจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ ท่านหญิงเพชรครับ ท่านหญิงพร้อมที่จะออกไปกับผมหรือยังครับเพราะว่าเราต้องออกไปก่อนเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงครับ
เราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราขอลาท่านฤาษีกับท่านพี่เราก่อนนะ
ได้ครับท่าน
ท่านพี่ข้าไปก่อนนะ
ได้ ข้าขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย
你过来怎么打的呀？鱼วะ
ท่านฤาษีบอกว่าไปเลย
เจ้าดูแลน้องข้าดีๆด้วยล่ะ
ได้ครับท่าน
ข้าฝากให้เจ้าด้วย
ได้ครับ และส่วนท่านจะทำอะไรต่อครับท่านต้องนั่งสมาธิต่อใช่ไหมครับ
ใช่
我要把我的呀，
ครับท่าน อ๋อ
ข้าต้องฝึกอบรมอีกนาน
拿了。
ได้ครับท่าน ท่านฤาษีบอกว่าต้องอยู่กับท่านฤาษีก่อนนะท่านฤาษีจะสอนการนั่งสมาธิการทำจิตใจให้สงบนะ ก็เดี๋ยวผมจะไม่รบกวนท่านฤาษีกับท่านพี่นะครับผม
กว่าเวลาปมือดู
จะพา น้องหลง
พี่ผมรู้สึกผมหายคันแล้ว
แล้วก็ หายคันยัง
หายแล้ว
ดีขึ้นยัง
ดีมากอะแบบหายแล้ว
น้องหลงบอกว่าดีขึ้นแล้วหายไหนมาดูดิ มาตรงกล้องนี้
แบบผมหายแล้วอะ
เฮ้ย จริงด้วยทุกคน
แบบมันไม่คันแล้วอะ
ไม่คันแล้วหายแล้วทีแรกเป็นตุ่มๆนะ นี่ดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่มันไม่คัน
โอเคกราบท่านฤาษีกราบลาท่านฤาษีกับท่านพี่
อะไร
ท่านฤาษีเรียกนะทุกคน
เดี๋ยว
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคทุกคนครับ ท่านฤาษีครับยังไงผมขอกราบลานะครับผมจิกิชื่อว่าท่านพี่ผมขอเดินทางกลับก่อนนะครับ
อืม
ขออนุญาตนะฮะ
เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะมาต้มมาม่าให้ท่านพี่ได้ทานนะครับผม
ได้
วันนี้ผมขออนุญาตพาหญิงเพชรไปทำบุญก่อนนะครับ
เอาเยอะๆเลย
ได้
โอเคครับทุกคนโอเคท่านนะพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันต่อดีกว่าครับจะได้ไม่สายมากกว่านี้นะใครชอบก็อย่าลืมกด
ข้าฝากเจ้าดูแลดีๆด้วยล่ะ
ได้ครับท่านครับ โอเคทุกคน
งั้นพวกเจ้าไปเถอะ
ได้ครับขอบคุณมากครับท่านทุกคนเดี๋ยวออกเดินทางก่อนนะเดี๋ยวมันจะสายมากไปกว่านี้เจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไป